ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
ตบเดือนนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดเดอะมาร์เก็ตนะคะ ซอยเนินพลับหวานค่ะ ที่พัทยากลางบางละมุงชลบุรีนะคะ วันนี้โมจะมาถ่ายร้านสปาเกตตี้คุณหนูนะคะ เมื่อสักครู่นี้บังเอิญโมมาทานแล้ว แล้วก็ลองทานเป็นสปาเกตตี้ ผัดหอยลายอะค่ะ อร่อยมากโมต้องมารีวิวเลยนะคะ กล่องละห้าสิบด้วยไม่แพงเลยนะคะ ทุกคนเขามีประมาณ ห้าอย่างด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเค สวัสดีแม่ค้าด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ชื่อชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อปลาค่ะ
คุณปลา คุณปลาทำได้อร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้กำลังจะทำสปาเกตตี้อะไรคะ
อันนี้เป็นเบคอนผัดพริกแห้งค่ะ
เบคอนผัดพริกแห้งเริ่มจากใส่น้ำมัน ใส่หอมหัวใหญ่ เออไม่ใช่ ถูกปะ
ใช่ค่ะของหัวใหญ่ค่ะ
แล้วก็พริกแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำเลยค่ะทุกคน ด้านข้างก็เป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะ ที่ได้ลวกไว้แล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำซอสสูตรพิเศษ ใส่แฮมลงไปค่ะทุกคน อืม
จะแรงหน่อยนะคะ ถึงได้กระฉุนหน่อย
เดี๋ยวนะไปนี่ก่อน
ใส่พริกแห้ง ก็ตียกไปใส่
ใส่กระเทียมค่ะ ใส่ อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นน้ำตาลค่ะ
น้ำตาล อันนี้
ไข่ดำค่ะ
พริกไทยดำนะคะ ชอบ อุ้ยเขียวเขียว
อันนี้พาสเล่ค่ะ
พาสเล่นะคะ
แล้วก็รสดีนิดหน่อย
รสดีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี้
อันนี้เป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้าน
อ๋อ ซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ
ค่ะ
เตาหนึ่งนี่ได้ประมาณกี่ชุดอะคะ
เตาหนึ่งแล้วแต่ค่ะ มีห้ามีสิบค่ะแล้วแต่ละค่ะ
อ๋อ ขายกล่องละห้าสิบหมดเลยเหรอคะทุกเมนู
ใช่ค่ะ
อืม
ห้าสิบทุกเมนูค่ะเหมือนกันหมด
ค่ะ นี่น้ำซอสเข้มข้นมากค่ะทุกคน มีเมนูอะไรบ้างนะคะ
จะมีหอยลายผัดพริกเผาค่ะแล้วก็
ค่ะ
เป็นคาโบนาร่า
ค่ะ
เบคอนผัดพริกแห้ง
ค่ะ
ขี้เมาทะเล
ขี้เมาทะเลนะคะ
ค่ะแล้วก็ไส้ไส้กรอกพริกไทยดำค่ะ
ไส้กรอกพริกไทยดำนะคะ
ใช่
โหน่าทานนะคะ ทำทุกครั้งก็จะรสชาติเดียวกันทุกครั้ง เพราะว่าทำน้ำซอสสูตรพิเศษไว้แล้วนะคะ โอ้ อืม
รสชาติที่ร้านค่อนข้างจะคงที่เพราะว่าเราตวงวัดตวง
อ๋อ ค่ะ
กันทุกรอบ
โหน่าทานอันนี้น่าทานค่ะ อันนี้ใช้ไฟไม่ต้องแรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าพอผัดผัดให้พริก
อืม อืม
หอมพริกแล้วก็ไฟจะเป็นอ่อนๆไม่งั้นเดี๋ยวเส้นเขาจะไหม้
อ๋อ อ๋อค่ะ ราคาห้าสิบบาททุกกล่อง มีเมนูอะไรราคามากกว่าห้าสิบบาทไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ
ค่ะราคาขายราคาเดียวเลย
อืม ว้าว น่าทานค่ะ นี่ น่าทานมากทุกคน เรียบร้อยนะคะ ว้าว
สรุปก็คือยังไงนะ
นี่ค่ะ น่ารับประทานมากทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เขาก็มีป้ายโชว์เรียบร้อยนะคะ สปาเกตตี้ไส้กรอกพริกไทยดำนะคะอันนี้ นี่ค่ะ ต่อไปเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลค่ะ นี่เป็นสปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้งค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นสปาเกตตี้เออสปาเกตตี้ผัดน้ำพริกเผาอันนี้อันนี้อร่อย นะคะ ที่โมกิน อย่างอื่นโมก็ยังไม่ได้ชิมนะคะ น่าจะอร่อยเหมือนกันนะคะคาโบนาร่าอยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเมนูอีกนะคะ ต่อไปทำเมนูอะไรคะแม่ค้า
ลายค่ะ
อุ้ยหอยลายอยากดูมากค่ะ นี่ค่ะ เขาก็มี อ่าลังวัตถุดิบนะคะ หอยลายผัดน้ำพริกเผานะคะ อันนี้แหละที่โมแบบอุ้ยเด็ด นะคะ ขายมากี่ปีแล้วคะ โอ้ใส่แล้ว
ได้ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ปีกว่าๆแล้วนะคะ นี่ สูตรสูตรอะไรคิดเองเลยไหมคะ
ใช่ค่ะจะเป็นน้องที่เป็นเจ้าของร้านเขาคิดเอง
อ๋อ อ๋อ น้องที่เป็นเจ้าของร้านวันนี้เขาไม่มาใช่ไหมคะ
มาแต่ว่ากลับไปแล้วค่ะ
อ๋อกลับไปแล้วอืม
มาแป๊บนึง
นี่ค่ะ แล้วก็ในครัวดูสะอาดสะอ้านนะคะ อืมอู้หอยลายแป๊บเดียวอ้าแล้วนะคะ <laughs> น่าทานอ่ะ
ถ้าหอยสดเขาจะอ้าไวค่ะ
ค่ะ ร้านนี้ขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่าจะเริ่มทำตั้งแต่ประมาณสี่โมงอะค่ะ
สี่โมงเย็น
ปิดประมาณสามประมาณสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนะคะ
ค่ะแล้วแต่ของด้วยนะคะถ้าหมดก่อนก็ปิดก่อน
อ่าหมดก่อนก็คือปิดก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะถ้าหมดก็ปิด
อ๋อ อืม อะไรขายดีสุดคะของทางร้าน
หอยลายค่ะ
หอยลายเนาะ
จะขายดีใช่ค่ะ
เห็นหมดก่อนเลย
หอยลายจะหมดก่อน
น่าทานด้วยอ่ะแล้ว แล้วขอบอกนะคะราคาไม่แพงเลยให้เยอะนะคะ ใส่อะไรจ้า
สดค่ะ
พริกส ดอ่า
กระเทียม
กระเทียม
พาเล่
พาสเล่พาสเล่
นี่เป็นพาเล่ค่ะ
อ่า อ่าน้ำตาล นะคะอ่า อันนี้เป็นรสดีนะคะ นี่นี่สูตรเด็ดของทางร้านค่ะทุกคนนี่ ซึม ซึม ซึมนะคะซึม ใส่ไปแล้วค่ะแล้วตามด้วยอันนี้เป็น
อันนี้เป็นนมนมนมจืดนะคะธรรมดานี่แหละ
อ๋อนมนมจืดธรรมดานะคะ
เพิ่มความหวาน
เพิ่มความหวานมันนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามาที่ตลาดนี้นะคะขอเชิญที่ร้านนี้ได้เลยนะคะโม confirm เลยว่าเด็ดนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะทุกคน
เผาค่ะ
น้ำพริกเผานะจ๊ะใส่ไปซึม ซึม ซึมนะคะตัวนี้ก็เด็ดเนี่ย อ่า ซึมนะคะ
ใส่ไม่ต้องห่วงเครื่องเลยที่ร้าน
อ๋อไม่ห่วงเครื่องเลยนะคะเนี่ย อืม
ยางอะไรยางมัดเหรอไม่ได้ซื้อดิ
ใช้เส้นวันละกี่โลคะ
อืม ประมาณ สิบกว่าโลกับยี่สิบได้ค่ะ
สิบกว่าโลเกือบยี่สิบเลยนะคะ ซึ่งใส่โหระพาไปแล้วจ้ะ กลิ่นโหระพาก็จะเป็นอ่าความหอมนะคะ หอมมากๆอืม ใส่ไปค่ะซึ่ง
เกี่ยวอ่ะ เส้นต้มใหม่ทุกวันนะคะเนี่ย
อ๋อเส้นต้มใหม่ทุกวันนะคะ
ใช่ ต้มใหม่ทุกวัน
อืม ฮะ กระทะเล็กไปเลยนะคะ
ยกไม่ไหวค่ะถ้าใหญ่กว่านี้
อ๋อ
หนักมาก
อ๋อใช่ใช่ค่ะ อืมน่าทานมาก
ยกกระทะที่กล้ามขึ้นอยู่แล้วทุกวันเนี้ย
<laughs> ไม่น้อยเลยนะคะทุกคน อืม ไปเลยไหมคะ
ที่ เขี่ยไอ้นั่นมันทิ้งอะ
อืมน่าทานมาก อืม
สั่งได้เลยนะคะลูกค้าสั่งเลยค่ะ
สั่งได้เลยนะคะตามสบายค่ะ
รับอะไรดีคะ ทะเลนะคะได้ค่ะ
ขออนุญาตดูหน่อยนะจ๊ะ สุดยอดมากๆค่ะ เขาให้น้ำด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
หิว อะไรของมันไม่รู้ มันเป็นบ้า หยิบได้เลยค่ะช้อนเกียบค่ะ กินอยู่ก็หิว หนึ่งกล่องนะคะหอยลาย
น่าทานมาก โชว์หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รับอย่างอื่นเพิ่มไหมคะ อะไรดีคะ ได้ค่ะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ เขาก็มีตะเกียบช้อนแล้วก็มีแอลกอฮอล์นะคะ เขาก็มีเป็นช้อนให้นะคะ แล้วก็มีเป็นตะเกียบให้ค่ะ ตะเกียบทางด้านนี้นะคะของค่ะ
หอยลายนะคะ
ค่ะ หอยลายจ้าทุกคน
หนูลืมฉีดยาคุมเดือนที่แล้วอ่ะ
แล้วเข้าไปเดือนนี้น่ะ
เมนยังไม่มาเลยพี่
เป็น ปวดหัวเลย
อืม
อ๋อชื่อร้านมันจะอยู่ในนี้มาเลยนั่นแหละค่ะ ก็ที่เขากดให้นั่นแหละก็นั่นแหละช่องของเขาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ออกคลิปภายในสิบห้าวันนะคะ น่าทานมากทุกคน เอาน้ำด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึม ซึมนะคะ โชว์หน่อยค่ะ เดี๋ยวโชว์หนูหน่อยนะ เออน่ากินมาก ขอบคุณค่ะ อืม จ่ายตังค์ไหมคะแม็กสี่ห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ ข้างหลังสั่งได้เลยนะคะเบคอนเหมือนกันเนาะ รับอะไรเพิ่มไหมคะ
เพิ่มอีกกล่องหนึ่งจ้ะ
เป็นสองนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ากล่องละห้าสิบนะคะลูกค้า
จ้าจ้า
หอยลายหมูนะคะสักครู่นะคะรอแป๊บนึง เป็นสองกล่อง ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะสแกนเลยค่ะ
น้องมะเขือแก้มนะคะ
ขนมจีนไหมคะ